สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับช่อง Blackpink and BTS นิยายนะคะ วันนี้เราจะพาไปดูร้านอาหารนะคะ ที่เราสร้างเอาไว้นะ มันเป็นหน้าตึกของธนาคารนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะไปเดี๋ยวเราจะบินไปนะคะ ทุกคนหน้าตึกธนาคารนะแล้วเราก็จะไปดูกันนะคะ ไปกันค่ะ ก็จะเป็นโต๊ะโต๊ะละหลายโต๊ะนะคะ ไม่มีแบบนั่งพื้นนะทุกคนมีแต่แบบนั่งเก้าอี้นะคะ เข้าทางไหนก็ได้นะคะ ตรงนี้จะเป็นครัวค่ะ อันนี้เป็นที่ล้างเท้านะคะ จะมีเป็นต้นไม้ครัวตู้เย็นนะคะ อันนี้เป็นครัวตู้เย็นค่ะ ถังขยะ ตรงนี้จะเป็นที่ล้างมือนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่แบบบังเฉยอะค่ะ แล้วก็จะมีโต๊ะ1 ถึง 8นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราขึ้น ID ไว้ให้นะ เดี๋ยวเราอ่ะจะไปต่อมาเฟียที่รัก EP 8ให้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราขึ้น ID ไว้ให้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเอานี้ก่อนนะคะทุกคน แล้วก็กด 3 อันนะคะ แล้วก็กดนี้ค่ะ เป็น 90นี่แบบนี้นะคะทุกคน แล้วก็สามารถแบบเอา ID ไปใส่ได้เลยนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ อย่าไปต่อหนังให้นะ